มาดูการตอนกิ่งมะนาวแบบที่สองนะคะ แบบใช้ยา เราก็จะเลือกกิ่งมะนาวนะคะ เอากิ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปาดตามตาเหมือนเดิม กิ่งใหญ่มากเกินไปรากก็จะแตกช้า นะคะ เอากิ่งประมาณนี้ แล้วก็ใช้มีด ตอนกิ่งไม้เหมือนเดิมค่ะ ด้านบนนี่จะใช้สำหรับปาดกิ่งนะคะ ด้านล่างใช้ขูดเนื้อเยื่อค่ะ เราก็จะปาดนี่ค่ะ ปาดให้รอบ ให้รอบนะคะ ให้รอบแบบนี้ ให้รอบบริเวณแล้วก็กรีด แล้วก็ลอกเปลือกเขาออกนะคะ ทั้งสองด้าน พอลอกเปลือกออกเสร็จแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งขูด ขูดให้รอบ ขูดเอาเนื้อเยื่อเขาออกนะคะ ไม่ต้องขูดแรงมาก หรือบางคนอาจจะใช้ผ้าก็ได้ค่ะ เช็ดรอบๆ ถูๆเอาเนื้อเยื่อเขาออก แล้วก็ เอาถุงลูกตุ้มที่เตรียมไว้นะคะ จากมะพร้าว แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอาใส่ถุงสี่คูณสาม ทำเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เอามีดกรีดถุงลูกตุ้ม แล้วก็เอาไปห่อนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปห่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาแปะด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ห่อ ถ้าตอนแบบธรรมชาติก็จะไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากทาเราสามารถห่อได้เลย แต่ถ้าอยากให้รากออกเร็วขึ้น เราก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ จะเป็นตัวนี้ น้ำยาเร่งราก นี่นะคะ เปิดฝา แล้วก็ใช้สำลีจุ่มลงไปนะคะ จุ่มลงไปนิดเดียวพอ แล้วก็เอามาทาบริเวณข้างบน เพราะรากเขาจะออกบริเวณข้างบน ทารอบๆ นะคะ พอทาเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มการห่อนะคะ เอากากมะพร้าวที่เตรียมไว้ขึ้นมาห่อ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ จับดูนะคะ ต้องแน่นขยับไม่ได้ ค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า วันก็สามารถตัดกิ่งได้ นี่ค่ะ เรียบร้อย จบคลิปแค่นี้นะคะ